รายวิชาปรัชญาการเมืองยุคคลาสสิก คำอธิบายรายวิชา รายวิชานี้ศึกษาความคิดทางการเมืองของนักปรัชญากรีกโบราณ โดยมุ่งเน้นแนวคิดของโซเครติส เพลโต และอริสโตเติล ตลอดจนบริบททางสังคมและการเมืองของเอเธนส์ในยุคคลาสสิก วิเคราะห์แนวคิดเกี่ยวกับรัฐ ความยุติธรรม พลเมือง อำนาจ และศีลธรรม วัตถุประสงค์ของรายวิชา 1. เพื่อศึกษาเกี่ยวกับแนวคิดทางการเมืองของนักปรัชญากรีกโบราณ โดยเฉพาะแนวคิดของโซเครติส เพลโต และอริสโตเติล 2. เพื่อทำความเข้าใจบริบททางสังคมและการเมืองของนครรัฐเอเธนส์ 3. เพื่อวิเคราะห์แนวคิดเรื่องรัฐ ความยุติธรรม พลเมือง อำนาจ และศีลธรรมในบริบทกรีกโบราณ หัวข้อ 1. บริบทของกรีกโบราณกับการกำเนิดปรัชญาการเมือง 2. แนวคิดปรัชญาของโซเครติส 3. แนวคิดเรื่องรัฐของเพลโต 4. แนวคิดการปกครองของอริสโตเติล 5. การวิเคราะห์ความยุติธรรม การปกครองที่ดี และคุณธรรมของพลเมือง เหตุผลที่ต้องผลิตรายวิชานี้ เนื่องจากปรัชญาการเมืองกรีกโบราณถือเป็นรากฐานสำคัญของแนวคิดการเมืองและระบบการปกครองสมัยใหม่อย่างเช่น ประชาธิปไตย วิชานี้จะช่วยให้เข้าใจแนวคิดเรื่องความยุติธรรม อำนาจ และบทบาทของพลเมืองในรัฐมากยิ่งขึ้น